ไป ครั้งที่สี่ ครั้งหน้า confirm แน่นอนว่าลุงครั้งนี้ขอหน่อยเถอะวะสองลุงไปตัวแรกเลย อาวุธโมโน กาตาลี เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมเกมสายกาชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAKLASนะครับและวันนี้คุณอยู่กับเกมเจ็ดบาปอีกเช่นเคย ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับผมจะมาเปิดเจ้าตัวกาชาตัวใหม่นะครับแต่ผมรู้สึกผิดนิดนึงกำลังยับยั้งชั่งใจคิดว่าเฮ้ยกูควรจะเปิด ดัตลอสเวนหรือเปล่าวะคือแบบหัวใจมันล่ำร้องอ่ะนึกออกปะเออแบบมึงแน่ใจแล้วเหรอว่าไอดีมึงจะไม่มีตัวละครเนี้ยมึงโอเคแล้วเหรอวะมึงจะไม่ลองสุ่มหน่อยเหรอวะเพื่อน มาดูตัวละครที่เข้ามากันก่อนเลยดีกว่าวันนี้ผมพยายามยับยั้งห้ามใจอยู่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับดูช่องสีฟ้าจุดที่เรามีกาชาหนึ่งตู้สองตู้สามตู้สี่ตู้ห้าตู้หกตู้เจ็ดตู้แปดตู้เก้าตู้สิบตู้ แปดเรามาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไงวะคือผมบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของผมกับดัตนั้น ยาวนานเหลือเกินนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่า คือผมยับยั้งห้ามใจตัวเองไม่ได้วะอย่างน้อยผมขอลองเปิดหน่อยได้ไหมไม่ได้ก็ให้มันว่ากันไปทุกคนคิดว่ายังไงสักแปดสิบใบไปในกรณีที่มันยังอยู่เอาหน่อยสักแปดสิบใบ ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราว่ากันเออทุกท่านคิดว่าไงถ้าทุกท่านความคิดเห็นเหมือนผมนะไลค์แค่นี้ก็บอกไม่ต้องพิมพ์ให้มันเหนื่อยใจแต่ว่าถ้ามีใจก็พิมพ์มาอ่ามาสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเปิดตัวใหม่เลยที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้เลยผู้นำแห่งความตายนะครับอาวุธมนุษย์โมโน skin มันสวยนะเดี๋ยวเราไปดู skin ของมันก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวไปดู skill แล้วก็ skin กันก่อนเลยดีกว่าครับผมไป ดูดูดูชุดนอนไม่ได้นอน ใครไม่นอนกูนอนนะครับผมแล้วก็เหมือนกับเป็นร่างปีศาจเนาะแต่ผมรู้สึกว่าแม่งใส่ในหุ่นมันสวยกว่าเพราะตัวละครมันโทนมันแบบมันไม่ได้ขาวอ่ะไม่ได้ขาวเนื้อมันเป็นแบบขาวซีดอ่ะขาวแบบเป็นผี <laughs> เออขาวเป็นผีอ่ะเนี่ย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 กับร่างนี้มันเป็นเป็นเหมือนมารดีนะครับโอเคผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมพิศวาสผู้หญิงก็ได้นะผมเห็นแล้วมันก็โอเคถือว่า skin สวยดีนะครับอยากรู้จัก skill ของตัวละครและ passive กันแล้วใช่ไหมครับผมป่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่นะครับผมตัวละครเนี่ยคุณนึกว่าสกาเลตในอเวนเจอร์นะครับเป็นตัวละครธาตุสีแดงนะครับ skill โจมตีแรกของเขานี่ก็คือนะครับสร้าง damage หนึ่งร้อยคือตีเป้าเดี่ยวและติดสถานะ summon หมายความว่านะครับเพิ่มอัตรา critical เป็นสองเท่าแต่หนึ่งเป้านะแล้วก็สองดาวอยู่ที่สองร้อยสี่สิบและสามดาวอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป้าเดี่ยวเน้นๆนะครับแต่ผมว่าผมไม่ค่อยเห็นนะเออตัวละครนี่มันจะเก่งหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็อันที่สองนะครับเป็น skill buff debuff นั่นเองนะครับผมสร้าง damage หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งรายโอ้โหเป็นการโจมตีหนึ่งรายทั้งคู่เลยว่ะและทำให้ติดพิษเป็นเวลาสาม turn นะครับผมสร้าง damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณ damage ที่สร้างผมว่ากลัวไปเปิดดัตดีกว่าปะสร้าง damage สี่ร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายและทำให้เลือดไหลเป็นเวลาสอง turn นะครับผม ulti ของมันนะครับผมสร้าง damage สี่ร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป้าเดียวอีกแล้วสาม skill เป้าเดียวหมดเลยนะครับแล้วก็ทำให้เลือดไหลนะครับเลือดไหลก็คือเพิ่ม damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปักปักปักนะครับผมส่วน skill passive นะครับมาดูกันว่าจะดีไหมเมื่อโจมตีศัตรูที่ติดสถานะเอฟเฟกต์อ๋อก็คือมันทำเองได้ทั้งเลือดไหลและทั้งพิษเพิ่ม damage ให้อัศวิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ buff ดังกล่าวหนึ่งอันโอ้ในมุมมองของผมนะครับผมมองว่าไอ้ set skill นานเกินถ้าเป็น daily elite ใช่ไหมเราใช้ skill ปั๊บ damage เพิ่มเลย buff stat อันนี้มันเพิ่ม damage ที่สร้างนะเว้ยมันไม่ได้หมายความว่าเพิ่มเลือดเพิ่มโจมตีเพิ่มคือไอ้นั้นมันเพิ่ม stat เลยอะโดยรวมทั้งหมดเลยนะผมมองว่ากากผมคิดว่ากากอะแต่ผมคิดว่าพี่ๆที่หลายๆคนที่เล่นอาจอาจจะรู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้ในตรงไหนบ้างนะครับผมแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันกากปะเอาเงินไปเปิดดัตดีกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเติมเงินก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ ซี จี ซี Thailand นะครับผมปาเดี๋ยวผมไปเติมแป๊บ เอาละครับผมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าพี่ๆจะเม้นหรือไม่เม้นอะไรยังไงนะครับแต่ใจของผมผมคิดว่า <laughs> ผมซื้อตั๋วมาแล้วเดี๋ยวกูไปเปิดดัตด้วยดีกว่าผมไม่ไหวแล้วว่ะเออคือผมทนเห็นมันไม่ได้จริงๆว่ะผมคือคนที่เคยเล่นอาจจะรู้เว้ยว่าแบบ คือต่อให้ผมเล่นแบบแค่แบบเปิดกาชาทำคอนเทนต์เอาตัวมาเก็บในคอลเลกชันน่ะแต่ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยผมยังอยากได้มันอยู่อ่ะเอาล่ะแต่ช่างมันแล้วกันเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับดัตนะครับคลิปวิดีโอนี้มามนุษย์อาวุธโมโนไปส สามสิบเพชรโตเป็นแบบอ่าการันตีด้วยนะเปิดครบ step แล้วแจกอ่ะคือตัวกากๆอ่ะตัวกระโหลกกะลาปลากระป๋อง มาตาตาตาไม่แดงเฮ้ยใครรู้บ้างนะครับว่าตอนนี้ไออาวุธใหม่มาอย่างวะแบบโจมตีเคาน์เตอร์คือตั้งแต่เขาไม่ให้โพสต์คลิปวิดีโอในกลุ่มอ่ะผมไม่เคยเข้าไปเลยครับกลุ่ม <laughs> มายิงละยังไงต่อ ลุกฟ้านี่ก็คือรู้เรื่องครบถ้วนกระบวนการเป็นเป็นเกมเปิดกาชาที่มี action แม่งโคตรมันเลยแต่มึงมึงน่าจะแบบ เปลี่ยนตัวศัตรูบ้างนะกูเบื่อไอโกเรมนี้จัดๆแล้วคือเอางี้ดีกว่าเจ็ดเดือนอ่ะกูเห็นหน้ามาเจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือนกับการอยู่ด้วยกันกับโกเลมตัวนี้นะครับผมโอเคได้มาสี่ทองนะครับผมโลที่สองใช้แค่หนึ่งเพชรเท่านั้นจากประสบการณ์กดมาออกมากดข้างนอกดีกว่าพูดจาก pro player เลยเห็นใจเพื่อนๆนะครับกดข้างนอกตรงนี้ดวงดีกว่าไปเฮ้ยมาตาแปลงร่างดาบฟ้าส่วนมากผิดหวังทุกรายครับ ส่วนโอ้โหบล็อกไว้ได้มีโอกาสลุ้นแตกลุ้งอยู่ ผลักกลับไปกระเด็นกระดอนตีลังกงตีลังกาไปดิเออมึงตายตั้งแต่บทเจ็ดบทแปดแล้วทำไมต้องเอามึงมาเป็นพระเอกโอ้ยได้สีนี่อีกแล้วกูแตก อ่าสีทองอันหน้าเนี่ยสองลุงมาหนึ่งสองสามสี่ทองเป็นเฮนดิกเซนสามตัว อยากจะกราบไหว้อันนี้ครับผมสองลุงแน่นอน pro player confirm now let's go man ครับ ดวงตาแดง แดงแค่ตามาหนึ่งลุงอะผมว่าส่วนโอ้โหบล็อกไว้ได้มีโอกาสแตกลุง ผลักออกไปเสื้อขาดข้างนึง มัสเปโร่ทำหน้าเป็นตัวระเบิด ยิงมาจังหวะนี้ลุงโอเค มึงหยุดหลอกเด็กได้แล้วเถอะนะหยุดหลอกคนโง่คนแก่ตาดำๆเรายังมีลูกเมียภาระบ้งบ้านพ่อแม่ญาติข้างหลังโอ้ กู skip ไปแล้วกัน โอ้ไม่ได้เปิดออนไลน์นานแล้วครับผมอยากเปิดออนไลน์เอาสูตรจากทางบ้านบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้สูตรของผมนั้นเริ่มไม่ขลังแล้วนะครับผมมาเหลืออีกเจ็ดสิบห้าเพชรกับอีกสอง roll ครับผมไป ครั้งที่สี่ ครั้งหน้า confirm แน่นอนว่าลุงครั้งนี้ขอหน่อยเถอะวะสองลุงไปไม่ต้องเยอะแยะมากมายไม่มีหมูครับผมท้องฟ้าไม่เปล่งแสงแปลงไม่ล่างแปลงแค่ตาถือดาบสีฟ้าแอคยังไงตีมาสองครั้งไม่กระเด็นกระดอนก้อนหินปลดปลิวกระจุยกระจายกระโดดขึ้นไปจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นยิง damage ออกมาเลยมันพือเรา ลุกโอ้โหฟ้าทองจบ เฮ้ยแตกลุงไปดิไอ้น้อง บอกแล้วไงตัวแรกเลย อาวุธโมโน กาตาลี ไอ้เหี้ยบักเฮนดริกมึงมาได้ไงเนี่ยมึงเอาเกิน โอ้โห เฮนดริกเส้นตอนนี้เก็บไว้ในคลังประมาณสิบเหรียญเห็นจะได้มาต่อกันเลยครับครั้งนี้เป็นการันตี เอส เอส อาร์ อย่างแน่นอนนะครับผมรับรองว่าได้แน่แต่จะได้ตัวอะไรไม่รู้อ่าอันเนี้ยคือมึงไม่ต้องเขียนก็ได้เว้ยว่ามี rate มากกว่าคนอื่นถึงห้าเท่าไม่จำเป็นเลยเว้ยไม่จำเป็นเลยมึงหลอกลวงผู้บริโภคอย่างกูไงล่ะทีหลังก็จ้างซะบ้างกูจะได้กลับมาเล่นแบบจริงจังเอออย่าพูดอย่าพูด อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดตอนนี้ปัจจุบันยังหาเกมเล่นไม่ได้เลยครับ เฮ้ยโอ้ จบแล้วไอ้สัตว์ขนาดช็อตการันตีนะเว้ยยังแบบเป็นช็อตกากๆอ่ะไม่แบบแปลงร่างมาสองลุงมีพระอาทิตย์จบแล้ว ยังไงเบ่งออกมาจังหวะนี้ โอ้ดูดิเป็นสีทองครับผมกูได้การันตี เอส เอส อาร์ นะครับเนี่ย ช่วยเกรงใจกูหน่อยครับแล้วก็ไม่ต้องมานะเฮนดิกเซนน่ะเข้าใจไหมครับ โอ้ยช่วยช่วยเกรงใจคือผมเติมให้คุณแบบอือ คือเอาเลยเอาเลยผมและพี่ๆอ่ะในช่องอ่ะเติมให้มึงเป็นแสน เจ้า เจ้า เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน ไอตัวเนี้ยขนาดในการ์ตูนอ่ะกูยังจำชื่อมันไม่ได้เลยอ่ะมันออกมาตุเรงตุเรงตุเรงมาห้ามไม่แก่ว่าเอ้ยอย่าใช้ท่าเลยครับอย่าเป็นร่างทรงเออเออจบแล้วอ่ะคือแบบ drop มามึงให้มันมาอยู่ เอส เอส อาร์ ทำไมวะมึงไม่ให้มันไปอยู่แบบ อาร์ พวกตัวกากากวะอัดเลย แตก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรตัวนี้มันเป็นตัวละครกากากอ่ะมันไม่ใช่ตัวที่เราหวังอยู่แล้วนี่แหละครับตัวที่เราคาดหวังสักครั้งในชีวิตผมว่าผมต้องเปิดเองบ้างนะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะได้เปิดแล้วก็จัดไปเลยนะเอาละส่วนคลิปวิดีโอนี้ <laughs> ผมไปก่อนแล้วกัน นะก็คือ ตัวมันกากอ่ะผมไม่รู้จะเปิดไปทำไมลุงนี่ผมเอาลุงมาเปิดเมลิโอดัสดีกว่า แต่คือแบบสายผมมันแบบชอบเก็บคอลเลกชันไงตัวนั้นฉันก็มีตัวนี้ฉันก็มีเออแบบนี้ไงไม่รู้มันจะมีคนเข้าใจไหมเหมือนคนเก็บรองเท้าแต่ไม่ได้ใส่อ่ะเข้าใจปะเอออารมณ์ประมาณนั้นมานี่ครับผมเจอกันใหม่มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ผมไปก่อนเดี๋ยวผมจะออกติดๆกันเลยนี่ผมอัดต่อเลยสำหรับเมลิโอดัสแต่เดี๋ยวผมจะออกติดๆกันเลยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับรอดูเลยพอกดอันนี้ปั๊บกดไลค์ไปเลยแล้วก็ตั้งท่าคลิปจะตามมาอีกในไม่กี่วินาทีเลยโอเคปะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเราเช่นเคยสวัสดีครับ